One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับทางช่อง สอนมวยไทยบายครูต๊อก วันนี้ครูต๊อกจะมาจัดอันดับนักมวยไทยที่เก่งที่สุดในพ.ศ.นี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องสอนมวยไทยบายครูต๊อก และอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูต๊อกได้ทำคลิปต่อไปครับ นักมวยไทยที่เก่งที่สุดในพ.ศ.นี้ครูต๊อกจัดให้ 7 อันดับดังนี้ อันดับที่ 7 ครูต๊อกจัดให้พระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือ เป็นนักชกที่มี IQ และมีความสามารถในการชกทั้งมวยไทยและมวยสากล และเป็นนักมวยที่เรียกร้องให้มาชกในรูปแบบมวยสากลอาชีพอีกด้วย สำหรับอันดับที่ 6 ครูต๊อกจัดให้ โยธิน FA Group มวยแข็งแกร่ง เตะต่อย หมัดเข่า ศอกปั้ม ตีรุนแรง มีฮึดผ่านตลอด ผ่านมวยเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะ ฉายาของเขาก็คือขุนเข่าคำชะโนดจากจังหวัดอุดรธานี สำหรับอันดับที่ 5 ครูต๊อกจัดให้ ก้องไกลเอนนี่มวยไทย นักชกพันเดือดจากเมืองสองแคว ร้อนแรงสุดๆ ล่าสุดผงาดคว้ารางวัลยอดมวยไทยแห่งปี 2563 ของกีฬา แห่งประเทศไทย และมีผลงานชนะรวด 15 ไฟต์น็อก 12 ไฟต์ก้องไกลเอนนี่มวยไทยอายุ 22 ปีจากจังหวัดพิษณุโลก และอันดับ 4 ครูต๊อกจัดให้เจ้าทารกเงินล้าน แสงมณีสอกาแฟมวยไทย ยอดมวยที่ได้รับความนิยมติดอันดับท็อป 5 ของประเทศ ผู้มีหน้าตาคม ถูกใจบรรดาแม่ยก แถมยังมีประสบการณ์ความสำเร็จมาตั้งแต่เด็ก จนถึงปัจจุบันการันตีด้วยเข็มขัด 7 เส้น ซึ่งเจ้าตัววางแผนจะล่าเส้นที่ 8 จากเวทีมวยระดับโลกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ และเจ้าตัวได้หล่นลงมาของการจัดอันดับของครูต๊อก ก็คือไฟต์ล่าสุดไปแพ้เจ้ากัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่ และอันดับ 3 ครูต๊อกจับให้ไอ้หนุ่มสินตึง กัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่ไอ้หนุ่มสินตึงมือปราบคิกบ็อกซิ่งเจ้าของสถิติใหม่บนเวทีระดับโลกวันแชมเปี้ยนชิพด้วยเวลา 6 วินาทีเท่านั้น กัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่เป็นนักมวยที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้บูได้ทั้งเชิงรุกและเชิงรับมีรางวัลเกียรติยศหลากหลายสาขาเป็นเครื่องการันตีทั้งประเภทมวยไทยอาชีพมวยไทยสมัครเล่นและมวยสากลและล่าสุดเจ้าตัวสามารถเอาชนะแสงมณีสอกาแฟมวยไทย คู่เอกศึก 2 for You มวยมัน วันที่ 11 ธันวาคม 63 ที่ผ่านมาณเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานี และครูต๊อกได้จัดกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่ขึ้นมาติดอันดับ 3 ในการจัดอันดับมวยเก่งที่สุดในพ.ศ.นี้ อันดับที่ 2 ครูต๊อกจัดให้รถถังจิตเมืองนนท์เหมือนเดิม เป็นนักมวยไทยชาวไทยระดับแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทที่ได้รับการกล่าวว่ามีความทรหดและการโจมตีที่รุนแรงรถถังเป็นนักมวยไทยที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงสไตล์การต่อสู้แบบบุกตะลุยที่มักเป็นฝ่ายเดินหน้าไม่มีถอยหลัง ซึ่งเปรียบเสมือนรูปแบบการเคลื่อนที่ของรถถังรถถังเป็นนักมวยไทยที่สามารถสร้างกระแสตอบรับในการดึงดูดแฟนมวยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยมาดังนั้นเขาจึงจัดอันดับของครูต๊อกอยู่ที่อันดับ 2 ครับ และอันดับ 1 คงเป็นใครไม่ได้นอกจากเขาคนนี้สายดาราตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม จัดเป็นอีกหนึ่งนักมวยไทยที่มีคุณสมบัติอย่างว่าครบถ้วนประกอบด้วยกับผลงานการชนะรวด 11 ไฟติดจากผลงานที่ผ่านมาบวกกับองค์ประกอบที่เขามีก็ทำให้ผู้คนต่างรู้จักเขาเพิ่มอีกเท่าตัวก็ว่าได้อย่างที่เราบอกไว้นักมวยไทยเป็นหนึ่งในอาชีพที่เก็บตัวซ่อนความรู้สึกได้ดีที่สุดไอแอดจากพัทยาเมืองพัทยาดินแดนแห่งแสงสีความศรีวิไลและไม่เคย หลับไหลของจังหวัดชลบุรีเป็นไงกันบ้างครับ จากการจัดลำดับของ 7 นักมวยไทยที่เก่งที่สุดในพ.ศ.นี้ ถือว่าครูต๊อกจัดโดยตัวของครูต๊อกเองและได้มองดูองค์ประกอบหลายๆอย่างในการจัดอันดับครั้งนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆทางช่องสอนมวยไทย บายครูต๊อกและอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับครูต๊อกได้ทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ